เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม Aspen 4.2 นะคะ ให้เรากดนะคะ ตัว Shift F7 นะคะ ก็จะเป็นการเปิดให้เหลือแค่ตัวกราฟแบบนี้นะคะ ตัวกราฟแท่งเทียน จากนั้นเนี่ยก็กดปุ่ม Ctrl N นิดนึงเพื่อเป็นการปิด gap นะคะ คราวนี้เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยวิธีการพิมพ์เราพิมพ์หุ้นนะคะ ลงไปตัวแรกก่อน จากนั้นตามด้วย slash จากนั้นตามด้วยคำว่า SET นะคะ เพราะเราต้องการเปรียบเทียบกับเซตเนาะ จากนั้นกด Enter ได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นกราฟแนวโน้มขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แนวโน้มเนี่ยดูง่ายมาก ถ้าเส้นชี้ขึ้นแสดงว่าเป็นแนวโน้มว่าให้ยึดตัวแรกเป็นหลักนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือ PT นะคะ เราก็จะยึดตัวแรกเป็นหลักคือ PTT แนวโน้มชี้ขึ้นคือ PTT แข็งแกร่งกว่าเซตนั่นเอง แข็งแกร่งกว่าเซตหมายความว่าถ้าเซตขึ้นเนี่ย PTT จะขึ้นมากกว่าที่เซตขึ้น แต่ถ้าเซตลง PTT จะลงน้อยกว่าที่เซตลง อันนี้คือคำว่าแข็งแกร่งกว่า แต่ว่าถ้าอ่อนแอกว่าเนี่ยก็จะเป็นการกลับกันก็คือถ้า PTT อ่อนแอกว่าเซตหมายความว่าถ้าเซตลง PTT จะลงมากกว่าที่เซตลง แต่ถ้า SET ขึ้นนะคะ PTT ก็จะขึ้นน้อยกว่าที่เซตขึ้น คือความหมายของคำว่าอ่อนแอกว่านั่นเองนะคะ